กับ 3 คำถามคาใจใครหลายคนไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะพกเครื่องรางแคล้วคลาดกับเครื่องรางเมตตาเนี่ยเราสามารถจะพกร่วมกันได้ไหมเพราะว่าก็มีหลายกระแสใช่ไหมว่าในบางครั้งหากเราพกเรื่องของแคล้วคลาดเนี่ยเราก็ต้องเลี่ยงเมตตานะพกเมตตาต้องเลี่ยงแคล้วคลาดโอ้สรุปแล้วเราจะต้องพกยังไงคะที่สำคัญที่สุดค่ะหลายคนก็อาจที่จะมีเครื่องรางเยอะมากๆแต่ปัญหาก็เกิดที่ว่าพี่คะหนูมีเครื่องรางเยอะมากแต่แบบพกทั้งหมดก็ไม่ไหวมันหนักนะคะหนูจะกลายเป็นเดอะแบกโดยไม่รู้ตัวถ้าแบบนั้นเนี่ยเราควรที่จะพกยังไงและคำถามสุดท้ายค่ะซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญเช่นกันเนาะในเรื่องของการเชื่อมต่อกับเครื่องรางเนี่ยระหว่างคำพูดที่พูดออกจากปากเรากับความรู้สึกทางใจเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากันสวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ เราก็ห่างหายจากคลิปตอบคำถามมาสักระยะใหญ่มากๆเลยทีเดียวใช่ไหม ต้องบอกก่อนค่ะว่าจริงๆคำถามเหล่านี้มีผู้สอบถามดีเนาะมาในหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์นะคะ หรือว่าเป็นการส่งข้อความมาสอบถามโดยตรง และคำถามเหล่านี้เนี่ยจริงๆคือดีก็ตอบนะคะกับผู้ที่ถามไปโดยตรงแล้วแหละ แต่ดีก็รู้สึกว่า คำถามเหล่านี้มีความน่าสนใจมาก จึงกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นคลิป Q&A ใน EP นี้ คำถามแรกค่ะสำหรับการพกเครื่องรางแคล้วคลาดหรือว่า อธิบายง่ายๆเครื่องรางสายแมน แคล้วคลาดคามคงมหาอุดคงกระพันชาตรีต่างๆกับเครื่องรางเมตตาเนี่ยเราสามารถจะพกร่วมกันได้ไหมหรือว่าเราควรที่จะเลือกในการพกอย่างไรคำตอบขออนุญาตตอบแบบง่ายที่สุดค่ะอย่างแรกอยู่ที่ตัวคุณมีความเชื่อหรือว่ามีความศรัทธาในเรื่องราวเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนหากเกิดว่าตัวคุณค่ะมีความเชื่อและความศรัทธาในมุมที่ว่าคุณมีความชื่นชอบในเรื่องวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลังเป็นทุนอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้ยึดมั่นหรือว่าไม่ได้ใส่ใจค่ะว่าผลจะออกมาในรูปแบบไหนคือเราไม่ได้เอาตัวเราเนี่ยไปใส่ไว้กับเรื่องของพุทธคุณอิทธิคุณทั้งหมดเนี่ยก็ต้องตอบแบบนี้เลยค่ะว่าพกได้หมดเพราะว่าเรามีความชื่นชอบหรือว่ามีความศรัทธาในเกจิอาจารย์รวมถึงเรามีความชื่นชอบในเรื่องของวัตถุมงคลไงก็สามารถพกได้หมดค่ะโดยที่เราไม่ต้องแบ่งแยกนะว่าแบบเราควรจะพกแยกไหมหรือว่าพกต่างกันแล้วจะมีคุณในลักษณะไหนทีนี้ค่ะหากคุณมีความเชื่อที่เรียกว่าเชื่อและศรัทธาในเรื่องที่มีมาแต่โบราณรวมถึงค่ะเชื่อและศรัทธาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมายรูปยันต์หรือว่าศรัทธาค่ะในเกจิอาจารย์ผู้สร้างแต่ละท่านแบบลึกซึ้งรวมถึงเราก็มีความเชื่อในเรื่องของพุทธคุณและอิทธิคุณด้วยเนี่ยคำตอบก็จะมีความแตกต่างกันออกไป เพราะว่าก็จะมีความเชื่อกันค่ะว่าหากเราเนี่ยพกเครื่องรางที่มีคุณในเรื่องทางแคล้วคลาด ก็จะทำให้เราคลาดแคล้วจากทุกสรรพสิ่ง โดยที่ไม่มีการแบ่งแยกว่าอันนี้เป็นด้านดี อันนี้เป็นด้านที่ไม่ดีหรือว่ามีอันตรายกับเรา เพราะนิยามคำว่าคาดแคล้วเนี่ยก็มีผู้รู้นะคะในแต่ละสาขาท่านก็กล่าวว่าก็ในเมื่อคาดแคล้วเราก็จะคลาดทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยดังนั้นมีอยู่2อย่างนะคะที่อยากแนะนำอย่างแรก หากตัวคุณเนี่ยมีครูบาอาจารย์ มีผู้รู้เรื่องของจังหวะและเวลาของแต่ละช่วงชีวิตของคุณเนี่ยโดยที่คุณเนี่ยอาจจะมีพ่อหนาเนาะที่ท่านมีความรู้ในเรื่องของการพยากรณ์โหราศาสตร์ รวมถึงค่ะเป็นหมอดูหมอเมื่อนะคะเกจิอาจารย์ หรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวคุณมีความรู้ในเรื่องราวเหล่านี้อยู่แต่เดิมเนี่ยก็สามารถที่จะเช็คค่ะว่าช่วงเวลาในช่วงระยะเวลารอบปีนี้รอบเดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่เราควรจะระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ก็ให้เราค่ะสามารถที่จะเลือกพกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย แต่ทีนี้ค่ะสำหรับคนที่อาจที่จะไม่ได้มี ความเชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์อย่างเต็มร้อยที่จะรู้สึกว่าแบบโหราศาสตร์อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลมากขนาดนั้นเนี่ยถ้าอย่างนั้นค่ะสำคัญที่สุดแหละคือคุณจะต้องสังเกตเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่ละช่วงเวลาของตัวเองให้ดีกรรมวิธีเนาะในการที่เราเนี่ยจะสังเกตว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเราควรที่จะพกอะไร หรือว่าเราควรที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังต่อชีวิตของเราเนี่ยในเรื่องไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าแนะนำนะคะคือเราต้องสังเกตแล้วว่าช่วงเวลานี้เราเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่เสมอหรือว่าเราอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องราวใดอยู่หรือแม้กระทั่งค่ะว่าสาขาอาชีพของตัวคุณเองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายหรือว่าต้องเดินทางเป็นประจำอยู่หรือเปล่าและถ้าคุณสังเกตเห็นค่ะว่าช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญแล้วก็ส่งผลกับชีวิตเนี่ยตัวคุณจะสามารถตอบได้ด้วยตัวเองเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเราควรที่จะ มีเครื่องรางที่มีคุณในเรื่องแคล้วคลาดเอาไว้ติดตัวหรือว่าในช่วงเวลาเหล่านี้เราควรที่จะมีเครื่องรางเมตตาเอาไว้ติดตัวมากกว่าในข้อนี้ก็คือการที่คุณต้องเฝ้าสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรวมถึงสังเกตความรู้สึกจริงๆของตัวคุณเองค่ะว่าช่วงนี้นั้นคุณที่จะต้องให้ความระวังหรือต้องเพิ่มให้ความสำคัญต่อสิ่งใดเป็นพิเศษ คราวนี้เราจะต้องเชื่อมต่อค่ะกับคำถามข้อที่2นั่นคือเราเป็น FC เครื่องรางหรือว่าง่ายๆคือเรามีจริตนะคะที่ตรงกันเนาะในเรื่องของการพกเครื่องรางของขลังเนี่ยแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเครื่องรางมีเยอะมากค่ะพี่ให้หนูพกทั้งหมดนี่ก็ไม่ไหวเลยเนาะเครื่องรางนี่เต็มกระเป๋าทีเดียวถ้าอย่างนั้นเราควรที่จะพกในลักษณะใด และแน่นอนค่ะคำถามนี้เนี่ยดีจะมาพูดปากเปล่ามันก็ดูกระไรอยู่ใช่ไหมดังนั้นค่ะดีก็ต้องเสกสิ่งนี้ขึ้นมา นั่นคือกระเป๋าถือส่วนตัวของดีค่ะก็อย่างที่ดีบอกเนาะว่าหากเรามีเครื่องรางเยอะเนี่ยก็ต้องบอกกันว่าถ้าพื้นที่กระเป๋าของเราพออย่างของดีเนี่ยค่ะดีก็จะแบ่งแยกเนาะว่าเครื่องรางที่เป็นสายของแบบพุทธคุณมงคลหรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเมตตาชั้นสูงเรื่องที่เกี่ยวกับความแคล้วคลาดอะไรต่างๆเนี่ยดีจะเอาไว้ในกระเป๋าใบน้อยใบหนึ่งค่ะส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เอาแน่นอนพูดถึงความเป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ค่ะผู้พูดหรือผู้ที่มีความชื่นชอบเหล่านี้ย่อมต้องมีของตัวเองเช่นกันดีก็จะแบ่งแยกเอาไว้ในกระเป๋าใบน้อยอีกใบโดยดีก็จะมีช่องซิปนะคะที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยแหละสำหรับเก็บเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางหรือว่าเรื่องของของมงคลต่างๆเอาไว้ในที่เดียวกันค่ะทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าอ้าวเครื่องรางเยอะแต่กระเป๋าเราอาจจะเป็นกระเป๋าใบเล็กก็เราควรที่จะพกยังไงล่ะต้องบอกก่อนค่ะว่าเครื่องรางเนี่ยนะมีความสำคัญในเรื่องที่เกี่ยวกับในบางรูปแบบค่ะเหมาะในการที่จะเป็นเหมือน buddy เลยพกไว้ติดกายแต่ว่าส่วนมากค่ะสำคัญในเรื่องของความรู้สึกในการเชื่อมต่อถึงการอยู่เสมอใช่ไหมดังนั้นค่ะสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าเกิดว่าตัวคุณน่ะมีประสบการณ์กับเครื่องรางรูปแบบไหนเป็นพิเศษหรือว่าตัวคุณเองอ่ะมีความชื่นชอบหรือว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยมีเครื่องรางหรือว่ามีวัตถุมงคลชนิดนี้รูปแบบนี้เนี่ยแล้วรู้สึกว่าอุ่นใจรู้สึกว่ามีความมั่นใจเนี่ยก็ให้คุณค่ะเลือกที่จะพกเครื่องรางรูปแบบนั้นค่ะติดตัวเอาไว้โดยที่ให้มีจำนวนเนี่ยไม่ต้องพกไปถึง20อย่างเอาแค่1ถึง3หรือว่า1ถึง5เอาตามที่ว่ากระเป๋าของคุณหรือว่าวิถีชีวิตของคุณเนี่ยค่ะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าหนักเกินไปเพราะสำคัญที่สุดแหละค่ะว่าการที่จะพกหรือว่าการที่จะบูชาอะไรก็ตามเนี่ยต้องมีความรู้สึก กลางๆอ่ะความรู้สึกเบาและสบายใจหรือว่ารู้สึกซอฟต์ละมุนละมุนเป็นที่ตั้งเนาะดังนั้นค่ะก็คือให้คุณเลือกเครื่องรางค่ะที่คุณรู้สึกว่ามีประสบการณ์คืออาจจะพกแล้วหรือว่าบูชาแล้วรู้สึกเกิดเรื่องดีขึ้นมาจริงๆหรือว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าตั้งแต่ได้มาเราอุ่นใจมากเป็นพิเศษเลยอ่ะก็ให้คุณเลือกค่ะว่าเครื่องรางชนิดนั้นจะเป็นเครื่องรางประจำตัวที่จะอยู่คู่กับคุณในทุกแห่งหน แต่ทั้งนี้ค่ะเครื่องรางทั้งหมดอะค่ะที่อยู่นอกเหนือจากนี้แล้วเราควรจะทำยังไงนั่นก็คือให้เราตั้งวางไว้ในที่ที่เหมาะสมที่ห้องหรือว่าที่บ้านเรือนของเราค่ะแต่ก็อย่าลืมที่จะมีการเชื่อมต่อหรือว่ามีการที่จะเหมือนพูดคุยหรือว่ามีการขอพรตามปกติไม่ได้หมายถึงว่าวางแล้วทิ้งเลยไม่ใช่นะคือ เราวางเอาไว้แต่ว่าเราไม่ขาดตกบกพร่องนะคะในการที่เราจะปฏิบัติบูชาถวายเครื่องหอมของหอมดอกไม้หอมหรือความสะอาดต่างๆก็เป็นสิ่งที่อย่าทิ้งค่ะแล้วก็ส่วนเครื่องรางที่เราจะพกติดตัวเนี่ยก็สำคัญที่สุดแล้วว่าตัวคุณจะสามารถตอบได้ว่าคุณเนี่ยมีความชื่นชอบหรือว่ามีความเชื่อหรือว่ามีความรู้สึกกับเครื่องรางชิ้นใดเป็นพิเศษก็ให้พกเขาไว้ติดตัวก็เหมือนกับคำที่กล่าวกันค่ะว่าน้อยแต่มากนั่นเอง ส่วนคำถามข้อสุดท้ายค่ะก็มีความสำคัญมากเนาะจริงๆก็จะมีการกล่าวอยู่ในหลายๆครั้งแหละถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทั้ง3คำถามมีความเชื่อมโยงถึงกันหมดนะดังนั้นหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าการท่องคาถาหรือว่าการที่เราจะต้องเหมือนบอกกล่าวขอพรเนี่ยในเรื่องของคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญดีจะบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นในสมัยก่อนน่ะดีจะบอกเลยว่าคาถามีส่วนที่สำคัญมากแต่ถ้าว่าค่ะสำคัญตรงนี้แหละสมัยก่อนน่ะโดยส่วนมากค่ะผู้รู้หรือผู้ที่สวดคาถาท่านรู้ความหมายอย่างน้อยที่สุดก็ต้องรู้ว่าในบทสวดนั้นกำลังกล่าวถึงสิ่งใดกำลังกล่าวถึงความเข้มขลังหรือว่ากำลังกล่าวถึงความนุ่มนวลอยู่กันแน่ว่าถามว่าคาถาสำคัญไหมสำคัญการขอพรสำคัญไหมสำคัญค่ะแต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่าคำพูดที่ออกมาจากปากเราเนี่ยคือความรู้สึกที่อยู่กลางอกหรืออยู่กลางใจของเรานั่นเอง ทุกคนเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะว่าการปลุกเสกในแต่ละรูปแบบนั้นสำคัญที่สุดคือความรู้สึกหรือว่าใจ ดังนั้นค่ะเมื่อเวลาที่จะปลุกเสกในเรื่องที่เกี่ยวกับขามโคงแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีหรือที่ต้องมีความฮึกเหิมเนี่ยก็ต้องปลุกใจเราให้เหมือนกับกำลังตีกองรบอยู่กลางอกอ่ะมันต้องมีความตึงตังอยู่กลางอกคือมีความฮึกเหิมมีความไม่กลัวเนาะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเมตตาล่ะเราก็ต้องมีความปลุกใจเราให้มีความละมุนละม่อมให้มีความเมตตาต่อสรรพสิ่งต่างๆค่ะการขอพรหรือว่าการที่จะคอนเน็กกับเครื่องรางเนี่ยสิ่งนี้ความรู้สึกนี้ก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องของคาถาหรือว่าการขอพรเพราะว่าหากเราค่ะท่องคาถาเป็นประจำหากเราค่ะขอพรสม่ำเสมอซ้ำๆแต่ว่าความรู้สึกที่อยู่ในใจเราไม่ได้คอนเน็กกับประโยคหรือคำพูดหรือคาถาที่กำลังท่องอยู่เลยเนี่ยหากคาถาเป็นเมตตามากเลยละมุนละม่อมมากเลยแต่ใจเรานี่แบบ เครียดแค้นเราอยากที่จะแบบเดินไปขยำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเขาย้อนแย้งกันเองค่ะดังนั้นสำคัญที่สุดเนาะคือเราจะต้องทำใจเราให้สอดคล้องไปกับสิ่งนั้นหากว่าเรากำลังต้องทำการสำคัญที่มีความสำคัญและสัมพันธ์กับชีวิตหรือว่าเรากำลังจะต้องออกไปทำธุรกิจกิจการที่ออกจะเสี่ยงภัยเนี่ยก็ต้องปลูกใจให้มีความฮึกเหิม แล้วก็ท่องคาถาและขอพรกำกับค่ะ แต่สำหรับในเรื่องของความเมตตาทั้งหมด สิ่งสำคัญที่สุดคือก็ต้องปลูกใจเราให้มีความเมตตานั้นอยู่ข้างในใจเราเพื่อที่จะสอดประสานไปกับคาถาและพรที่เราขอด้วย หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าการปลุกใจให้มีความเมตตาเนี่ยจะต้องรู้สึกยังไง ง่ายมากเลยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณมีความรักหรือว่ามีความเมตตา หรือว่ามีความรู้สึกเหมือนอยากที่จะทนุถนอมบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ เป็นพืชพันธุ์ หรือสิ่งของใดๆก็ตามที่คุณรักเป็นอย่างมากเนี่ย คุณจะมีความละมุนละม่อมกับเขา คุณจะมีการพูดเสียงสองเสียงสามกับเขา คุณจะมีความรู้สึกแบบคิดถึงคะนึงหาหรือว่าเป็นห่วงเขาจังเลย ก็ให้เราปลุกใจเรากับเครื่องรางในลักษณะนั้นๆ เพราะอย่าลืมค่ะว่าการที่เราบูชาหรือว่าการที่เรามีความเชื่อกับเครื่องรางหรือวัตถุมงคลเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องมีวัตถุประสงค์ที่คุณมุ่งหมาย หรือว่ามีสิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือว่ามีบุคคลที่คุณกำลังจะคอนเน็กอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต่างกันค่ะในการปลุกใจให้มีความคลอไปกับสิ่งที่เราบูชา หรือว่าคลอไปกับความปรารถนาที่เราต้องการ ดังนั้นค่ะการเชื่อมต่อที่ทรงพลังที่สุดนั่นก็คือความรู้สึกที่อยู่ในใจของเรานั่นเอง ถือได้ว่าเป็น EP ที่จะมีประโยชน์นะคะกับใครหลายคนที่กำลังค้นหาแนวทางหรือว่าค้นหาคำตอบในเรื่องราวเหล่านี้อยู่ สิ่งที่อยากจะบอกนะว่าไม่มีความรู้ใดโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับศาสตร์วิชาที่มีอายุมาเป็นหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยจะสามารถตกผลึกได้จากความรู้เพียงแค่10 ปี 20 ปีหรือ 30 ปีค่ะ เราทุกคนยังต้องเรียนรู้อยู่เสมอก็เหมือนอย่างทุกๆรอบปีที่ดีก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ดีสนใจเนี่ยไปเรื่อยๆอย่างที่ไม่มีวันจบสิ้น ดังนั้นแปลว่าไม่ว่าจะเป็นคำบอกเล่าข้อปฏิบัติหรือแนวทางใดก็ตามค่ะ ก็อยากที่จะให้ทุกคนเนาะลองที่จะ คัดสรรดูว่าเหมาะกับตัวคุณไหมหรือว่าแนวทางเนี้ยคุณสามารถปฏิบัติหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าไม่ยากลำบากเกินไปในการปฏิบัติหรือเปล่าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อปฏิบัติคำแนะนำเรื่องของเกร็ดเคล็ดลับใดๆก็ตามแต่ค่ะไม่สามารถที่จะพอเหมาะพอดีกับคนทุกคนได้ดังนั้นเนาะก็เลือกชมแล้วก็เลือกลองนำไปปฏิบัติดูว่าลองปฏิบัติดูแล้วเนี่ยเหมาะกับวิถีชีวิตเราไหมไม่หนักหนาเกินไปหรือเปล่าที่สำคัญค่ะเมื่อลองนำไปทำแล้วเนี่ยเกิดประสบการณ์อย่างไร สิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะเป็นสิ่งที่บอกเองว่ารูปแบบไหนข้อปฏิบัติใดหรือว่าสิ่งใดนั้นเหมาะกับตัวคุณเป็นที่สุดแล้วก็สำหรับคนที่สนใจค่ะหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับคุณจังเลยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะทุกครั้งที่ดีลงคลิปเนี่ยคุณ ก็จะได้รับชมเป็นคนแรกค่ะยังไงขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ดีๆที่ทุกคนคอมเมนต์เอาไว้เนาะก็สไตล์ Dee Supaluck คนดีคนเดิมคือตอบช้าแต่ตอบนะยังไงวันนี้ค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ